สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันใน อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ โดยที่ เอ่อ ข้อนี้เนี่ยเขาจะให้โจทย์มาว่าให้ A B C X Y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็จงพิสูจน์ว่าถ้า x บวก x บวก x บวก x เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์ แล้ว x เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเรามา อ่า พิสูจน์กันค่ะ ก็ เอ่อ เราจะให้ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยที่การพิสูจน์เราก็จะสมมุติว่า x เนี่ยไม่เท่ากับ ศูนย์ นะคะ แล้วก็นั่นคือถ้า x ไม่เท่ากับ ศูนย์ เนี่ยแสดงว่า x เนี่ยจะเป็นจำนวนนับ เดี๋ยวเรามา อ่า แบ่งเป็นกรณีดีกว่า กรณีที่หนึ่งนะคะ x เป็นจำนวนนับ จะได้ว่า x บวก x บวก x บวก x นะคะ ก็จะเท่ากับเราดึง x เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง โอ้ ไปไหน หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง แล้วก็บวก หนึ่ง สี่ตัวนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่ง สี่ เอ็กซ์ เนี่ยจะไม่เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง กรณีที่สองนะคะ ลบ x เป็นจำนวนนับ จะได้ว่า ลบ x บวกลบ x บวกลบ x แล้วก็บวกลบ x เนี่ยจะเท่ากับ x ลบหนึ่ง บวก ลบหนึ่ง บวก ลบ แล้วก็บวกลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเท่ากับ c ลบ สี่ x นะคะ ซึ่งลบ สี่ x เนี่ยจะไม่เท่ากับ ศูนย์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเราได้แบบนี้แล้ว ดังนั้น x บวก x บวก x บวก x ไม่เท่ากับ ศูนย์ อ่า แล้วก็เราจะมาทำการแย้งสลับที่นะคะ โดยเราจะแย้งสลับที่เนี่ย สามารถ โดยการแย้งสลับที่สามารถสรุปได้ว่า ถ้า x บวก x บวก x บวก x เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์ แล้ว x เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราพิสูจน์โดยการ เอ่อ แย้งสลับที่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สำหรับข้อนี้